ที่สุดแห่งปีจากช่อง เจพีที นะครับวันนี้นะครับเราจะมาสรุปนะครับรวบยอดนะครับว่ามีคอนเทนต์ไหนหรือมีคลิปไหนนะครับที่ดีที่สุดนะครับแห่งปี 2023 นะครับคนดูเยอะที่สุดนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยผมจะพาไปรีวิวกันเลยนะว่ามีคลิปอะไรบ้างพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย อันดับ 5 นะครับในฝั่งคลิปยาวเนี่ยครับนั่นก็คือคลิปอยากออกรถไถ50 แรงม้ารุ่นไหนดีนะครับรุ่นไหนเด่นนะครับวันนี้มีคำตอบเนาะก็คือคลิปนี้ที่เราดูนะครับจริงคลิปนี้เนี่ยครับก็ออกมาเป็นเมื่อปีที่แล้วนะครับคือ 1 กันยานะครับก็ประมาณปีกว่าเนาะซึ่งยอดดูเนี่ยครับก็อยู่ที่ในปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ2023เนี่ยก็อยู่ที่ 55,999 นะครับณปัจจุบันนะตอนที่ผมอัดเนาะ ซึ่งคลิปนี้นะครับเราต้องการทำคอนเทนต์ที่อยากให้ ผู้ชมของเราเนี่ยครับ ได้เลือกนะครับว่ารถไถใน 50 แรงม้าในตลาดของเราเนี่ยมีรุ่นอะไรบ้างนะครับมียี่ห้อไหนแล้วควรจะเลือกจากอะไรเราบอกทั้งข้อดีข้อเสียนะครับซึ่งคลิปแบบนี้ก็ได้รับความนิยมอยู่แล้วนะครับสำหรับเกษตรกรที่อยากดูนะครับว่ารถ 50 แรงม้าตอนนั้นมีอะไรกันบ้างนะสำหรับใครนะครับที่อยากดูคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ จะขึ้นให้ทุกๆคลิปเลยนะครับที่มุมขวาบนนะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้เนาะอย่างตอนนี้ก็ขึ้นให้เลยขวาบนถ้าใครอยากไปดูก็ไปดูได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างดีนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยก็มียอดดูทั้งสิ้นภาพรวมนะครับอยู่ที่ 82,000 กว่าวิวนะครับก็ถือว่าเป็นคลิปที่ ได้รับความนิยม พอสมควรเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครพร้อมไปดูก็ไปดูได้เลยนะครับ อันดับ 4 นั่นคือสุดในรุ่นนะครับรถไถเล็ก อิเซกิ NTZ 227 นะครับ27 แรงม้าดูให้เต็มอิ่มนะครับคือคลิปนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยเราทำไปเมื่อ ปีที่แล้วนะครับวันที่ 3 ตุลาคม 2022 นะครับเป็นการที่เปิดตัวรถไถเล็กแทรกเตอร์ตัวนี้เนาะซึ่งเราก็ ทำการเปรียบเทียบนะครับรีวิวอย่างละเอียดยิบนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นด้วยเป็นคูโบต้าหรือจอห์นเดียนะครับ เปรียบเทียบไปดูน้ำหนักเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่แรงม้าต่างกันเท่าไหร่ใช้เครื่องยังไงนะอันไหนดียังไงนะครับก็เปรียบเทียบแล้วก็ลองเขย่ารถให้ดูลองวิ่งให้ดูนะครับรวมถึงบอกฟังก์ชันการทำงานว่าเกียร์เป็นยังไงสำหรับตัวท่อง NTZ 227 นะครับเป็นคลิปที่ได้รับความนิยมสูงนะครับซึ่งมียอดวิวตอนนี้อยู่ที่ 62,061 นะครับถ้าใครไม่เคยดูก็เข้าไปดูเลยนะครับเดี๋ยวผมลงให้ทุกคลิปที่มุมขวาบนนะ อันดับ 3 10 รถไถที่แพงที่สุดในโลก คลิปนี้เราก็ทำคอนเทนต์มาเนื่องจากว่าเราไปดูผมไปดู คอนเทนต์ของตัวรถยนต์นะครับว่ามันแพงเท่าไหร่แล้วก็เราก็คิดดูเอ๊ะแล้วถ้าเป็น ตัวของรถไถครับมันแพงที่สุดในโลกเท่าไหร่นะครับซึ่ง นี่มันก็จะมีทั้งหมด 10 คันนะครับมีหลายประมาณ 3-4 ยี่ห้อนะครับแล้วก็ตัวเจ้ารถเองที่แพงที่สุดในโลกเองเนี่ยครับก็ถือได้ว่าแพงนะอยู่ที่ 51 ล้านบาทนะครับประมาณ 1.6 ล้านเหรียญนะครับโดยประมาณนะผมจำตัวเลขไม่ได้แน่นอนเนาะซึ่งคลิปนี้นะครับออกไปเมื่อปีนี้เลยนะครับ 16 กันยายนปี 2023 นะครับยอดคนดูทั้งหมด 71,864 คนนะครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นคลิปที่ ประสบความสำเร็จในเรื่องวิวพอสมควรเลยนะครับ แล้วคนดูก็นานด้วยเนาะ ก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูหรืออยากดูคอนเทนต์นี้นะถ้าใครไม่เคยดูก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่า เจ้าตัว 51 ไอ10รถไถที่แพงที่สุดในโลกเนี่ยครับก็ถือว่าเราก็ค้นคว้ามาพอสมควรเลยนะครับถ้าใครพร้อมดูก็ไปดูได้เลยนะ อันดับ 2 เกือบทุกรุ่นพาไปดูรถไถแมสซี่เกือบทุกรุ่นบ้านลูกค้าเราเอง เกือบทุกรุ่นพาไปดูรถไถแมสซี่เกือบทุกรุ่นนะครับเป็นบ้านลูกค้าของเราเอง ต้องเล่าอย่างนี้ครับว่าคอนเทนต์เนี่ยคือเราอะไป เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยไปเยี่ยมลูกค้านะครับแล้วก็เอาตัวอุปกรณ์ Power Hero นะครับไปให้ลูกค้าลองเนาะ ปรากฏว่าลูกค้าเนี่ยเราไปดูที่บ้านเขาแล้วโอ้โหรถเขาเยอะมากนะครับแล้วเป็นแมสซี่เยอะมากๆเลยนะครับ มีทั้ง 165 แมสซี่ตัวเล็กที่แบบผลิตโดยมิตซูนะครับตัว body เหมือนมิตซูเหมือนจ้างโรงงานมิตซูทำเลยเนาะ รวมถึงแกมีทั้ง 165 295 มีรหัส 3 ตัวรหัส 2 ตัว มีหมดเลยนะครับ แกมีประมาณ 5-6 คันนะครับเป็นเฉพาะแมสซี่อย่างเดียวแกมีตัว Special Edition ด้วยมี 165ถ้าผมจะมี 165 185 มี 395 แล้วก็มี 5710 ที่ซื้อเราไปด้วยนะครับถ้าใครชอบ การคลิปที่เราไปรีวิวบ้านแกดูนะครับแล้วแกก็จะมานั่งให้ความรู้นะครับว่าแกมีรถอะไรบ้างนะครับ ก็เข้าไปดูคลิปนี้ได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นคลิปที่ดีมากๆคลิปหนึ่งเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ดูเนาะซึ่งคลิปนี้นะเราออกไปปีนี้นะครับวันที่ 21 มีนาคมนะครับปี 2023 นะครับยอดวิวณปัจจุบันอยู่ที่ 69,852 วิวนะครับ อันดับหนึ่งนะครับในปีนี้ของเราอ่ะในปี 2023 ที่เรามาคือทำไมไม่ดังรถไถระดับโลกทำไมไม่ดังในไทยวันนี้มีคำตอบ ต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ย เป็นคลิปที่ผมอ่ะ ก็ด้วยความศึกษาหาข้อมูลมาพอสมควรนะครับเราก็มีความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราถึง ไม่นิยมกันเนาะไม่ว่าจะเป็นแมสซี่เฟอร์กูสัน นิวฮอลแลนด์จอห์นเดียที่เป็นรถใหม่นะครับ รวมถึงตัวเฟนชาเลนเจอร์เคสอะไรพวกนี้ครับที่เขานิยมมากๆในโลกนะครับทำไมเขาถึงไม่ดังในเมืองไทยนะครับ เราก็ได้ทำการหาข้อมูลมานะครับว่าในบริบทของไทยเนี่ยทำไมถึงนิยมรถญี่ปุ่นมากกว่ารถยุโรปนะซึ่งยอดขายเนี่ยครับมันต่างกันมากเนาะแล้วก็เราก็ได้ความรู้อีกว่า จริงๆแล้วรถเนี่ยครับที่มันดังระดับโลกจริงๆอ่ะไม่ยังมีแบรนด์อินเดียอีกนะครับซึ่งเขาไม่ได้มาขายในเมืองนอกเท่าไหร่นะเขาขายเฉพาะบ้านเมืองเขา ก็เยอะอยู่แล้วครับแล้วก็การเกษตรเราก็ไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่ ฝรั่งเขาทำกันนะเนาะไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นไม่ใช่ฝรั่งซะทีเดียวนะครับรวมถึงพวกอเมริกาใต้ที่เขาปลูกกันเยอะๆนะครับก็จะไม่เหมือนกันเนาะแรงบันดาลใจของเราก็คือเราเกิดจากความสงสัยของเรานะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เราทำเมื่อ 22 กันกยกันยานะครับปี 2022 เนาะตอนนี้มียอดวิวอยู่ที่ในปี 2023 อยู่ที่ 8,902 วิวนะครับณปัจจุบันที่ผมอัดเนาะซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมด้วยเลยว่าก็ได้รับความนิยมสูงมากนะครับก็เป็นปัจจุบันก็ยอดรวมก็เป็นแสนวิวแล้วนะครับหลายๆแสนเป็น150,000แล้วนะ ก็ถ้าใครไม่เคยดูก็คลิกดูเลยครับที่มุมขวาบนนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมทุกท่านว่านะครับว่าตอนนี้นะสำหรับปี 2024 นะครับที่จะถึงนี้เนาะถ้าใครอยากให้เราทำคลิปอะไรนะครับก็บอกเรามาได้นะครับเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยก็อยากทำเสิร์ฟให้ลูกค้าดูอยู่แล้วถ้าอย่างเป็นรีวิวรถเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดบ้างว่าเราอาจจะมาหารถไม่ได้นะครับรวมถึงแบรนด์บางแบรนด์เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปหารถจากไหนนะครับ ก็แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรหรือเราอยากให้เราพูดเรื่องรถไถไฟฟ้าหรืออะไรก็ได้นะครับส่วนสุดท้ายนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเราทำเนี่ยเราแทบจะไม่ได้เงินเลยนะครับในการทำคลิปหรืออะไรเนี่ยครับเนาะในการนอกจากการขายสินค้าของเราเองเนี่ยนะครับก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนเรานะครับไม่ว่าจะเป็นค่าไฟค่าตัดต่อของเราเนี่ย ก็อยากให้กดสนับสนุนเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง Super Thanks ในกด Super Thanks ได้นะครับรวมถึง การสมัครเป็นสมาชิกเราได้นะครับจะมีคอนเทนต์ดีๆออกมาให้เราอย่างสม่ำเสมอนะครับจะได้มีแรง กำลังใจในการทริปดีๆต่อไปนะครับ สำหรับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอสุขสันต์วันปีใหม่นะครับ สำหรับปีที่จะถึงนี้ก็คือ 2567 ที่จะถึงนี้นะครับส่วนปี 2566 ก็ขอให้มันเป็นปีที่ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับรวมถึงปี 2567 ก็ขอผู้ชมทุกท่านนะครับสุขสันต์วันปีใหม่นะครับบ๊ายบาย